บรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีเริ่มกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่จังหวัดเริ่มมีการคลายล็อก สามารถเดินทางเที่ยวตามสถานที่ต่างๆได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ เว้นระยะห่าง ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวอย่าง Oasis Sea World เป็นสถานที่ท่องเที่ยวลำดับต้นๆของจังหวัดจันทบุรี ได้รับคำขนานนามว่าคนเดียวก็โชว์ ได้มีนักท่องเที่ยวในจังหวัดและต่างจังหวัดเดินทางพาครอบครัวมาพักผ่อน รับชมการแสดงของปลาโลมาแสนรู้ โดยทาง Oasis Sea World ได้มีมาตรการเข้มในการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้า และเมื่อเข้ามาถึงที่จัดแสดงทุกท่านต้องนั่งในสีที่กำหนด และเว้นระยะห่างกันกับครอบครัวอื่น ระหว่างการแสดงได้เรียกเสียงปรบมือจากนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างมาก ซึ่งทาง Oasis Sea World ได้มีโปรโมชั่นถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับน้องโลมา นักท่องเที่ยว 3 ท่านในราคา 350 บาท ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ใน Oasis Sea World มีร้านอาหาร แพท่องนาที ร้านกาแฟต้นไทรให้นักรับประทานได้ดื่มกาแฟกันอีกด้วย
เองมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยค่ะ แต่ก็เคยมาแล้วอันนี้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับแล้วช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราได้ออกไปเที่ยวไหนบ้างไหม
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ครับ
ปกติก็อยู่แต่บ้าน
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลง เราก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่เป็น
ใช่ค่ะเป็นที่แรกเลยค่ะ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
เพราะว่า อยู่ในจันทร์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็น่าเที่ยวค่ะเคยมา แล้วก็เห็นว่ามีมาตรการปลอดภัยค่ะ ก็เลยกล้าพาน้องกับครอบครัวมา
ครับ รู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับในวันนี้
ก็ประทับใจค่ะโชว์โลมาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆดูแลดีค่ะ มีมาตรการดีด้วยค่ะรู้สึกปลอดภัย
ครับอยากจะเชิญชวนท่านอื่นๆนักท่องเที่ยวชาวต่างจังหวัดมาเที่ยวจันทบุรีบ้านเรายังไงบ้าง
ก็ที่จันทร์มีที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ ก็มาเที่ยวได้ค่ะโอเอซิสซีเวิลด์ก็เป็นที่หนึ่งนะคะ ที่น่าเที่ยวค่ะมาด้วยกันเยอะๆนะคะ ก็ไปไหนก็อย่าลืมเว้นระยะห่างแล้วก็สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ